เหมือนคนน้ำจะใหญ่ด้วยในรุ่นรังนี่รังที่สองครับโอ้โห คนป่าลุยเมืองครับวันนี้ดุไม่น้อยเนาะถึงแถวนี้นี่แถวนี้ ตัดคอเลยเด้อ เชิงดุดุคือกันครับผมบินใส่แต่ดีไม่ตรวจครับ เอาละ ลุ้นลุ้นลุ้น สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มีนัด เอฟ ซี ครับว่าจะมาตีผึ้งหลวงกันสองสามรังครับมากับพานมึกสองคนครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาไกลเลยครับมาในเมืองเลยครับผมเมืองนครราชสีมานะครับ
ป่าเขาเมือง
<laughs> ก็ด่ากับเมือง <laughs> ไม่ได้เข้านานนะเนาะ วันนี้มาถึงเมืองโคราชเลยครับกำลังรอ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี นัดรอกันอยู่จุดนี้ครับผมติดตามรับชมครับพี่น้องเดี๋ยวรอ เอฟ ซี แป๊บหนึ่งครับผม เอฟ ซี นัดตรงนี้ครับไปดูกันครับสามลังจะมีน้ำหวานไหมนะครับรังแรกครับพี่น้องเป็นผึ้งในป่ายางพาราครับ นี่ครับพี่น้องรังแรกครับผมอยู่ก็ก่อยางพาราครับรังก็ไม่ใหญ่เท่าไรครับแต่ก็เก็บสะสมไปครับ เชิงสงสัยเหมือนกันแล้วครับว่าเป็นหรือยังนะครับ ครับขอบคุณลุงโพดครับผมที่แนะนำมาวันนี้ครับแนะนำเรามาไกลถึงในเมืองเลย
สวัสดีครับ
เอามาไกลครับพี่น้องกระดาษก็ขอแล้วนะครับ ต้นยางพาราแบบที่ขึ้นยากเหมือนกันนะครับแต่พานหมึกทำให้มันง่ายไปหมดเลยนะครับ ดูครับ <laughs> ไม่มีกิ่งจับเลยนะแกขึ้นได้เฉยเลยโหลังหยบหยาบหยบหยาบเลย เป็นจังนี้ยังอุ้ยกบตกเหรอ โอ้ผู้ช่วยอยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวโยนกบให้พานหมึก เอานะแป๊บนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมดับไฟก่อน ไปพานหมึกลุยต่อครับ ผมก็ต้องถอยออกไปครับ ดีพึ่งมันยังไม่นะยังไม่แตกออกนะครับ โอ้ยรังสั่นหยบหยาบหยบหยาบนี่คือจิตรังกระดาษเลยครับเอาละมาดูกันชัดๆอืมเอ้า ไอตัวอ่อนไหมโอ้ไม่ได้เลย จะได้น้ำครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวให้พานหมึกตัดลงมาเลยครับเราไปรังกันต่อไปกันเลย มาแล้วครับได้น้ำมาประมาณเบียนหนึ่งครับ
มีแต่น้ำ
เอาเก็บสะสมกันไปครับไปดูรังที่สองครับ ขับรถไปสักพักครับผมแต่อยู่ละแวกนี่แหละครับ มาถึงแล้วครับพี่น้องรังที่สองครับเหมือนคนน้ำจะใหญ่ด้วยในรุ่นรังนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพานหมึกขึ้นไปจัดการครับขึ้นไม่ยากด้วยต้นนุ่มๆครับ ผมพูดว่าเห็นมีมาอีกสองรังนะครับเดี๋ยวไปตีมีมกันด้วยนะครับ พานหมึกว่าว้าวแสดงว่าสวยนะ อุ้ยทางรังทางน้ำหมดแล้ว อุ้ยรังนี้หมานครับ มาสักไกลได้รังสวยๆน้ำดีๆสักรังนะครับโอ้อย่างนี้คุ้มครับคุ้มเดินทางไกล โอ้ยรังแผ่นแรกครับ เต็มเปรี้ย ดีแล้วครับแต่รังสวยๆไปแบ่งคนที่เห็นด้วยนะครับไปแบ่งลุงโพดด้วยนะครับ เกสรช่วงนี้ดอกประดูดอกช้ำช้าครับ น้ำลามค้อนครับ อาจจะได้จัก สองขวด โอ้โหน่าจะได้สักสองขวด น้ำหวานเรียบร้อยน้ำหวานดีด้วยครับ อาจจะได้สักขวดสองขวดครับ
เฮ้ยเล่นงาน เล่นงานกล้องแล้ว
เอานี้จะทั้งบนซึกนักเลยนี่ ข้างล่างก็เหมือนมาตอมผมละ แต่เดี๋ยวอีกแผ่นหนึ่งก็เรียบร้อย เอาอีกแผ่นหนึ่งครับใหญ่ๆโอ้ยรังเต็มดีจริงๆครับผึ้งประมาณยี่สิบวัน ไม่ถอดสักรุ่นเลยนะครับ มาไกลๆได้อย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มครับ โอ้สุดยอด รังได้ยักสองสามโลแล้วครับ อ่ะ ออกก่อนครับพี่น้องแม่มาตอมละ มาแล้วครับพานไม้ของเราสะพายเซมาเลยอุ้ยขักอยู่นอกรังนี่
หลังเต็มไปอ่ะ
เต็มเปี้ยเลยต้องอย่างนี้แม่ผึ่ง ตัดสินใจมาเก็บกระหลดก่อนครับพี่น้อง เพราะว่ากลัวรังจะมุ่นเมดครับน้ำหวานได้อยู่นะสองสามขวดเนาะ
สองขวดได้ไม่ขาด ลังครับเดี๋ยวจะเละต้องใส่ถุงก่อน
ใช่ครับเอามาใส่
เออขออภัยครับใส่ตะกร้า
เอาใส่ตะกร้าก่อนครับ เดี๋ยวคอยเดี๋ยวแบ่งลุงโพดอีกทีนึงนะครับยังมีอีกรังนึงครับพี่น้อง ไปดูรังที่สามกันนะครับแต่ขอเอารังที่สองเก็บก่อนครับ
จะช่ำ
เดี๋ยวจะช้ำหมด ไม่เพราะว่าผึ้งวันนี้สวยครับรังสวยเราต้องรักษาดีๆเลยมาไก่ดาอากาศก็ร้อนร้อนครับ
อ่อน
รังที่สามอยู่หลังบ้านครับก็เดินมาหลังบ้านเนี่ยนะครับแสดงว่าโอ้โหผึ้งลงตรงนี้สองรังเลยนะครับใกล้ๆกัน เดินตัด ไหลกระโพดไปสักครู่ครับอยู่กับมะขามครับ ท่านมึกมีกลิ่นเล็กในเต็มตัวก็เลยขออยู่ห่างๆครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าผึ้งเป็นหรือยังอยู่ก่อนนี่ครับพี่น้อง เพราะว่าการที่มีผึ้งเออมีกลิ่นเล็กในมานี่จริงๆนะครับมีผลนะ การตีผึ้งหลายรังเนี่ยบางทีมันจะไปตอดนักรังที่ทัดไปครับ อุ้ยหนาไปเหรอ เดี๋ยวขอดูสักครู่ครับเหมือนจะยังไม่เป็นครับ ทรงหนาลายเลยแหละครับรังนี่ น่าจะรังกระดาษครับ ด้านข้างครับพี่น้อง น่าจะกระดาษแหละครับทรงนี่ ใต้รังก็หนาครับแต่หัวน้ำก็พอได้รุ่นนะครับมันอุ้มๆครับถ้าจะตีเอาน้ำก็ได้อยู่ครับรังนี่
ใช่เหมือนรังแรกเลย
ใช่ครับน่าจะความอ่อนความแก่นี่เท่ากับรังเล็กครับ พานมึกตัดสินใจว่าจะตีครับไหนๆก็มาไกลแล้วครับเดตน้ำก็เอากับผม ดูการเข้าหาเพิงของพานมึกครับเอาคดเอาคบนำนะครับ คอนใหญ่ดีครับรังนี้ ก่อนหัวหน้าหวังว่าจะใหญ่ตามคอนนะครับ เอาละ ลุ้นลุ้นลุ้น
เชิงกระดาษรังแรก
อ๋อเชิงกระดาษครับ
กี้นี่ผมหลวงชวนแล้วครับพี่น้องผมต้องผมใช้มือได้ครับ
พันมึกใช้มือหรือเปล่าปัดเลยนะครับ แต่ต้องพึ่งต้องโดนควันก่อนนะก็เรียกว่าดาดควันครับ โอ้โหเด็กก้อนน้ำก้อนใหญ่อยู่ครับ แต่ไม่ได้ตัวอ่อนเลย เอาละเดี๋ยวให้พันมึกปัดลงมานะครับได้แค่น้ำครับลังนี่ ระหว่างรอพันมึกตีผึ่งหลวงครับผมเดินมาดูครับทำเลมันหนามีมิมครับมีจริงครับอยู่กับไผ่ นี่จ้ะอยู่ฝั่งนี้ ติดโคลงครับ ผึ่งหาอยู่เลาะน้ำครับ โอ้แต่จะเอาได้ไหมลึกไป นู้นอยู่ในลือคุณพี่น้องเลย <laughs> อยู่ยังลึกเลยแต่รังงามนะครับรังขนาดกลางอะ เดี๋ยวผมจัดการเลยครับรอพันมึกตีผึ่งหลวง เอาเดี๋ยวพี่น้องผมจะลองใช้ทูบดูครับไม่รู้ว่าแถวนี้มิมจะดุหรือเปล่านะไม่รู้ทูบจะเอาอยู่หรือเปล่านะแต่ลองดูครับ ว่ามิมแต่ละที่มันดุไม่คือกันไม่เท่ากันนะแถวบ้านผมไม่ดุแต่แถวนี้อาจจะดุก็ได้ <laughs> ลุยครับลุย หวังว่าจะเอาอยู่ อืม พันมึกลงมาเลยครับแต่ว่าได้น้ำอยู่เดี๋ยวค่อยดูเนาะตีมิมก่อนแป๊บนึงพี่น้อง เอาอย่างอยากโอ้ย ดุไม่น้อยเนาะถึงแถวนี้มิมแถวนี้ ตัดคอเลยเด้อ โอ้
อยู่ข้างในนู่น
อยู่ที่ข้างในนู้น อืมหักเอาเลย
อืม มาแล้วมาแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้น
รุ่นมีตรงนี้
ไม่ยงบน
โอ้ โอ้
มันนำอยู่ด้านบน
จากสามสิบรู โอ้เอาเอาเหรียญเอาหัวไป โน่ไหนๆก็มาละ หลัง ไปพี่น้องไปเอามีอีกสองลังครับลังกันหวังว่าจะมีน้ำเนาะ
ไป
เอาละครับ มาดูกันครับได้แต่น้ำหวานครับลังที่สาม โอ้ ได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ย
นั่งเรียกนี่ว่าคือกลัวน่ะ
โอ้ยตาย ดูในกล่องคือเหมือนหวานหวานยังใหญ่ หลอกตาเอาเกสร
เกสร เกสร
โอ้เอาผสมไปครับ ลุงโพดว่ามีมิมด้วยนะครับ
อืมนี่
ผ่านมึกเอาไหมล่ะ
นี่พันผล
อันใหญ่เลยนี่
มันน้ำถึงอุ้ม
โอ้มิมลังนี่ไหม บนหน้ามอโลแล้วมั้งเนี่ยครับเนี่ย ดูจะมีน้ำหวานไหมครับ ขึ้นไม่ยากแล้วครับพี่น้องต้นสะเดาต่ำๆครับ ผึ่งมิมครับรังใหญ่นะครับแถวนี้ ผึ่งหลวงก็ลงหลายครับผึ่งมิมก็รังใหญ่ดี ตีมิมสไตล์พันมึกครับใช้ครบน้อยๆนะครับ ส่วนผมก็ถนัดทูบแหละ <laughs> หัวหน้ายังไม่ได้เห็นครับแต่พันมึกสะอ่อนใหญ่เลย แสดงว่าใหญ่ เออง่ายๆเลยกิ่งสะเดามันเซาะ ไม่ต้องใช้กรรไกรเลยครับ โอ้ยโอ้น้ำ เอาละ ตัวอ่อนก็พอมีแต่หัวน้ำนี่แหละยอด
ว้าว
รับได้แล้วครับ
ว้าว
โอ้โห เหลืองอลามเลยเนาะหลังนี้เนาะ เกสรดอกอะไรเนี่ยกระดูหรือเปล่า น้ำหวานปิดตาดีครับนักเปรี้ยเลยครับ หมดครึ่งโลหรือเปล่าเนี่ย รังก็พอมีตัวอ่อนครับ ไปดูอีกรังนึงครับซึ่งเป็นรังสุดท้ายแล้วเราก็จะเดินทางกลับกัน คนป่าลุยเมืองครับวันนี้ผมดับแล้วอันนี้ดับไฟอย่างดีแล้ว
ไปทางไหน
<laughs> แถวนี้เป็นเขตเมืองครับแต่ก็มียังมีป่าอยู่เนาะเป็นป่าเออเรียกป่าละเมาะนี่ ป่าโคกครับผมทาง นี่ถึงชุ่มดีกันครับ
ตรงตรงมิ่ม
นั่นเดมึง ลุงโพดว่าไม่ค่อยมีคนหาครับทางนี้ ไม่เหมือนทางแถวบ้านผมคนหาหลายหลาย <laughs> ผึ้งใหญ่ไม่ทันเลย ทางนี้ใหญ่ๆดีครับ สุดยอดเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาอีกก็ได้นะแถวนี้หมายแถวนี้ครับอำเภอเมืองนะ โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มีอีกรังนึงครับเอารังนี้เสร็จก็จะกลับกันแล้วครับ พอได้อยู่ครับวันนี้มานี่ก็ได้ผึ้งหลวง สามลังก็มีอีกสามลังครับ เป็น อะไรเนี่ยชงโคนะครับ นี่ครับเอาง่ายๆครับรังนี้เดี๋ยวพานผลขึ้นเองครับเพราะว่าต้นไม้ขึ้นง่ายครับ <laughs> เอารังนี้สลับกันครับไอ้พานมึกเป็นคนลมควันให้ครับอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมขึ้นไปตัดครับ รังสวยอยู่ครับ น้ำพิษตา รังขาวๆนั่นนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องเลยไม่ได้ถ่ายตอนตัดให้ดูเพราะว่าถ่ายยำบากกับผมครับจิมัวแต่เสียเวลาเอากล้องใส่หัวอยู่ก็มันจิตอดกับผม รีบลงแล้วครับ เชิงดุๆคือกันครับผมบินใส่แต่ดีไม่ตอดครับ สวยอยู่ครับรังนี่ทั้งน้ำทั้งรังเลยครับ กลับไปยังรถครับไปแบ่งกันครับผมแล้วก็กลับหนองบุญมากกันเลย ถือว่าคุ้มอยู่ครับมาได้ผึ้งหลวงสามลังมีอีกสามลังนะครับ เสียดายผึ้งหลวงไม่เต็มนะถ้าเต็มเต็มนี่เนาะพันมึก
ใช่
อุ้ยเสียดายเสียดาย
เต็มอยู่รังเดียว
ผึ้งมันแต่กำลังผึ้งตะลงนะครับ ทีนี้ต้องขอบคุณลุงโพดมากๆเลยครับที่ทักแชทไปบอกในเพจชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งนะครับบอกว่าเห็นผึ้งไว้สามลังนะครับเห็นผึ้งหลวงไว้สามลัง ผมก็เลยชวนพันมึกมานะครับพอดีพันมึกผ่านไปบ้านผมวันนี้ไปเสิงสางแล้วก็กลับผ่านมาหนองบุญมากเลยเอ้าไหนๆก็ผ่านมาบ้านผมก็เลยชวนแวะมาเมืองก่อนนะครับเลยเอารถยนต์มาพันมึกก็จอดมอเตอร์ไซค์ไปบ้านผมนั่นแหละนะครับก็มาก็โหได้ถือว่าโอเคเลยครับผึ้งสามลังผึ้งหลวงสามลัง
ใช่
แต่ได้แต่หัวน้ำครับผม
นี่รังที่สอง
ลังสองก็สวยสุดโอ้
สวยครับ
ย แล้วก็แบ่งให้ลุงโพดไปแล้วครับลุงโพดเอาหัวน้ำก่อนแหลกก็ก่อนสามนะครับลุงโพดบอกว่าเอาแค่นี้ก็พอว่าเราลังก็กินไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็ตามความสมัครใจของเจ้าของพื้นที่นะครับลุงโพดเอาเอาแค่นั้นครับไม่ใช่ว่าผมเอาเยอะเอาอะไรนะลุงโพดเอาแค่นั้นจริงๆนะครับ รังก็ไม่เอาผมก็เสนอให้เราก็ไม่เอาครับผมเนาะนะครับลุงโพดเอาแค่นั้นแค่ทำยาครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผม ส่วนผมกับพานมึกก็เดี๋ยวจะไปแบ่งรังกันนิดนึงครับผมจะเอารังไว้อย่างสักหน่อยนะครับนอกจากก็เป็นของพานมึกหมดเลยครับผมผมจะเอาแค่รังผึ้งไว้อย่างนิดหน่อยอ่ะยังไงถ้าชอบทีมงานเราฝากกดติดตามพานมึกไปเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
พานมึกคนตีผึ้งหรือหมึกลอยรังน้ำผึ้งป่าครับแล้วก็ขอบคุณลุงโพดนะครับเดี๋ยวมีโอกาสอาจจะได้เจอกันอีกนะลุงโพดบอกว่ามีอะไรก็เดี๋ยวจะโทรบอกอีกนะครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาอีกครับแถวนี้ผึ้งหลายครับผม อำเภอเมืองนครราชสีมา